ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมพันตำรวจตรีชวลิต เลาหอุดมพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสมาชิกรัฐสภาและกรรมาธิการเสียงส่วนน้อยที่ขอสงวนความเห็นในมาตราที่สิบเอ็ด ไว้นะครับ เอ่อก็ ขอใช้เวลาสั้นๆนะครับ นี้มาตราที่สิบใช่ไหมครับ
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดครับครับ
อ๋อสิบเอ็ดครับ ครับขอสไลด์ขึ้นด้วยครับ ก็ดังที่ทุกท่านได้เห็นในสไลด์นะครับเหตุผลที่ผมต้องขอแก้ข้อความให้เป็นไปตามนี้เนี่ยเพราะผมให้ความสำคัญกับการเขียนให้มันอ่านง่ายอ่านแล้วไม่งงแค่นั้นเลยนะครับเหมือนกับมาตราที่แล้ว คือจากเดิมที่เขียนส่วนราชการเป็นข้อๆแค่สองข้อนี้เนี่ยก็คือวงเล็บหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและวงเล็บสองกองบัญชาการหรือส่วนราชการที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่ากองบัญชาการ แล้ววรรคต่อมาเนี่ยก็เขียนให้แบ่งส่วนราชการตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง ให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้วก็ประโยคต่อมาเขียนว่าการแบ่งส่วนราชการเป็นกองบังคับการหรือส่วนราชการหรือหน่วยงานอย่างอื่นในระดับต่ำลงไปเนี่ยให้ออกเป็นกฎกระทรวง สำหรับคนในวงการตำรวจเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับอ่านเราเข้าใจไม่มีปัญหาแต่เราต้องเปลี่ยนมุมมองให้ คิดว่าเป็นคนทั่วไปอ่านด้วยนะครับผมคิดว่าการใช้คำว่าการแบ่งส่วนราชการ เป็นกองบังคับการหรือส่วนราชการ หรือหน่วยงานอย่างอื่นในระดับต่ำลงไปเนี่ยอันเนี้ย ก็แปลว่ากองบังคับการเนี่ยก็เป็นส่วนราชการ อยู่แล้วถูกไหมครับผมก็สงสัยว่าเอาทำไมไม่เขียนในวรรคแรกไปด้วยนะครับอยู่ดีๆใช้คำว่ากองบังคับการในประโยคนี้ลอยๆขึ้นมาเลย ไม่แนะนำคำคำนี้มาก่อนหน้าเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆนะครับใน มุมมองของ คนที่เพิ่งมาสนใจงานตำรวจตรงนี้นะครับ ก็ผมก็เสนอให้เพิ่มเป็นวงเล็บสามนะครับ กองบังคับการหรือส่วนราชการอื่นที่มีฐานะเทียบเท่ากองบัญชาการ แล้วก็จริงๆก็มีส่วนราชการที่ชื่อว่ากองกำกับการด้วยนะครับหรือส่วนราชการที่ชื่อเรียกอย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่ากองบังคับการก็ควรจะเพิ่มเป็นวงเล็บสี่ นะครับเพื่อความอ่านง่ายเข้าใจง่ายตามที่ผมได้เสนอแล้วก็สงวนความเห็นไว้ในสไลด์นะครับ ถ้าท่าน ที่ไม่ค่อยคุ้นเกี่ยวกับศัพท์ตำรวจนะครับกองบัญชาการก็เป็นส่วนราชการระดับภาคครับก็คือรวมหลายจังหวัดส่วนกองบังคับการเนี่ยก็เป็นส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับอันนี้นึก อธิบายง่ายๆส่วนกองกำกับการเนี่ยก็เป็นส่วนราชการเล็กลงมาระดับสถานีตำรวจนะครับก็ใช้สามคำนี้เป็นหลักเพื่อเป็นการจัดลำดับของส่วนราชการ แล้วก็ให้กฎหมายลูก กำหนดชื่อส่วนราชการที่เทียบเท่าหรือชื่ออื่นอีกทีหนึ่งนะครับ และพอผมมาเทียบกับพรบตำรวจปีสี่เจ็ดนะครับก็จะมีข้อความที่บอกว่า สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีฐานะเป็นกองบัญชาการผมก็เห็นว่าควรเขียนไปด้วยนะครับเพื่อความชัดเจน ครับสุดท้ายนะครับวรรคสุดท้ายของรัฐบาลผมก็เห็นว่าการจัดกำลังคนมากน้อยอย่างไรก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารนะครับที่จะจัดอัตรากำลังคนแล้วก็มาตรานี้เนี่ยก็ควรเขียนเฉพาะการกำหนด โครงสร้างหน่วยงานแค่นั้นนะครับเนื้อหาวรรคสุดท้ายผมก็เห็นว่ามันผิด ผิดหมวดนะครับก็เลย เสนอตัดวรรคนี้ออกนะครับก็โดยโดยรวมนะครับที่ผมเสนอก็คือเพื่อความเรียบง่ายเข้าใจง่ายแค่นั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้มีผลต่อการบังคับใช้ปฏิบัติเท่าไหร่นะครับก็ขอสงวนความเห็นปรับแก้ตามสไลด์ที่โชว์นี้นะครับขอบคุณครับ